สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ BNX2 นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตรหัสโปรเน็ตฟรีของเครือข่าย DTAC นี่นะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากสมัครเน็ตของ DTAC อยู่นะครับก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็กดตามได้เลยนะครับผมผมมาอัปเดตให้กับทุกคนมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูโปรเน็ตของเครือข่าย DTAC แบบฟรีตัวแรกกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีมาให้ทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ด ตัวเลยนะครับ ผมแนะนำให้กดสมัครให้ครบไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสโปรไว้ให้นะครับผมตรงนี้นะครับใครที่สนใจตัวไหนก็กดตามได้เลยนะครับผมของเครือข่าย DTAC นี่นะครับฟรีนะครับทุกคนไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันนะครับผม สำหรับตัวแรกนะครับก็กดดอกจันนะครับหนึ่งศูนย์สามดอกจัน หนึ่งห้าศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นเน็ตนะครับผม ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนั่นเองนะครับ ก็เป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับผมลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับเดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวที่สองกันบ้างนะครับผม สำหรับตัวที่สองนะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน แปดสี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตมาให้อยู่ที่หนึ่งกิกนะครับ สามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนั่นเองนะครับทุกคนก็ลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามกันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่สามนะครับผมกดดอกจัน หนึ่งศูนย์สามดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับให้เน็ตมาอยู่ที่หนึ่งกิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งวันเองนะครับเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวถัดไปนะครับเราไปดูตัวที่สี่กันบ้างนะครับทุกคน สำหรับตัวที่สี่นะครับกดดอกจันสองสองสองดอกจัน สี่แปดสี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับให้เน็ตมาอยู่ที่สิบกิกนะครับสามารถใช้งานได้นะครับทุกคนอยู่ที่เจ็ดวันนะครับ ก็นะครับผมถ้าหมดสิบกิกแล้วก็จะหมดเลยเนี่ยนะครับก็ต้องใช้แบบประหยัดเอาเนี่ยนะครับผมแต่ว่าให้มาสิบกิกก็น่าจะพอนะครับสำหรับหนึ่งอาทิตย์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ห้ากันบ้างนะครับทุกคน สำหรับตัวที่ห้านะครับผมกดดอกจันสองสองสองดอกจัน สองเจ็ดห้าสี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับผมก็เป็นนะครับผมเน็ตให้มาสิบกิกเหมือนกันนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่หกกันบ้างนะ สำหรับตัวที่หกกดดอกจันสองสองสองดอกจัน สี่แปดแปดสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเน็ตนะครับผมสิบกิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่เจ็ดวันเหมือนกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวถัดไปนะครับผมเราไปดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมตัวที่เจ็ดนะครับก็กดดอกจันสองสองสองดอกจัน สี่หก สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ให้เน็ตมาสิบกิกเหมือนกันนะครับใช้ได้อยู่ที่เจ็ดวันนะครับสำหรับโปรเน็ตนะครับผมพวกนี้ก็จะเล่นได้ทุกแอปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมดู YouTube ก็สามารถทำได้นะครับผมก็ลองกดสมัครให้ครบทุกตัวไปเลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูวิธีการรับเน็ตนะครับผมในแอปของ ดี แท็ก โดยตรงบ้างนะครับผม แล้วสำหรับวิธีการรับเน็ตในแอป ดี แท็ก ก็มีเหมือนกันนะครับผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนั่นเองนะครับเขาให้กับเราโดยตรงเลยนะครับสำหรับแอปนะครับผมเราต้องไปดาวน์โหลดที่ Play Store ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็กดแพ็กเกจตรงนี้นะครับทุกคน มันก็นะครับผมเห็นไหมครับโปรสุดคุ้มเฉพาะคุณนะครับนี่นะครับทุกคน ฟรีนะครับผมให้เน็ตมาอยู่ที่สิบกิกนะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อย เอ็ม บี พี เอส นะครับก็สามารถกดรับสิทธิ์ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับทุกคน เราก็ต้องนะครับผมกดเข้ามาดูบ่อยๆนะครับผมสำหรับแอป ดี แท็ก นะครับบางทีนะครับผมเขาก็จะให้เน็ตฟรีให้เราด้วยนะครับผมมากดรับสิทธิ์ได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ใหม่สำหรับโปรเน็ตของเครือข่ายต่างๆนี่นะครับกดติดตามไว้ด้วยนั่นเองนะครับผม